นายชนบทสุภศรีอดีตผู้พิพากษาได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ก่อนที่จะมีการแถลงข่าวปิดคดีแตงโมโดยเจ้าตัวระบุว่ายางอายผมถูกสอนมาว่ายางอายของสตรีคือหลักแห่งธรรมชาติกล่าวคือคงไม่มีสตรีคนใดกล้าที่จะไปยืนหรือนั่งฉี่ให้บุคคลอื่นเห็นก้นขาวๆหรือเห็นอวัยวะเพศหรอกครับ หากมีใครพูดว่าเห็นน้องแตงโมนั่งยองๆฉี่ที่ท้ายเรือในขณะที่เรือกำลังแล่นด้วยความเร็วกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วพลัดตกแม่น้ำเจ้าพระยาผมคิดว่าคนคนนั้นพูดไม่จริงยิ่งพูดว่าก่อนที่จะนั่งฉี่ได้ใช้มือเกาะขาทั้งสองข้างของผู้พูดการกระทำเยี่ยงนั้นย่อมขัดต่อหลักแห่งความเป็นไปได้และหลักแห่งความจริงทั้งยังขัดต่อหลักแห่งความสมเหตุสมผลอีกด้วย ผมจึงอยากให้ประชาชนทั้งที่เรียนกฎหมายและไม่ได้เรียนกฎหมายลองพิจารณาและคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าสิ่งที่ผมโพสต์บทความนั้นเป็นความจริงหรือไม่จริงเพียงใดหรือไม่ครับอย่าเพิ่งเชื่อผม ผมพยายามสอนเรื่องสี่กฎหกหลักให้ลูกศิษย์ของผมทุกรุ่นเพราะหากรู้ถึงแก่นแท้แล้วจะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและในการต่อสู้คดีได้อย่างทนายมืออาชีพและหาเลี้ยงชีพได้ตลอดชีวิตนะครับด้วยความเคารพขนาดคุณยังยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุผมก็มีสิทธิ์คิดว่าเป็นฆาตกรรมมันห้ามความคิดกันไม่ได้หรอกครับทนายคุณแม่ หลังจากนั้นยังโพสต์อีกว่าผมมีช่องทางจะได้เข้าไปเผือกในคดีน้องแตงโมแล้วครับและมุมน้ำเงินมวยรองใครถูกทนายเดชาฟ้องคดีหรือแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทที่เกี่ยวข้องกับคดีน้องแตงโมชมรมช่วยเหลือผู้ยากไร้ที่ไม่ได้รับความยุติธรรมทางคดียินดีส่งทนายความไปต่อสู้คดีให้ครับอย่าขู่มากนักผมกลัวการไปโรงพักและศาล